สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาแกงฝักใส่ปลาทูเนาะ นี่ก็ใส่ไปแล้วทั้งฝักทั้งปลาทูทั้งพริกแกงเนาะ น้ำกำลังเดือดเดือดพอดี กลิ่นหอมชวนหิวเหรอครับเนี่ย กินแบบเมนูบ้านๆเนาะนี่ง่ายๆครับ ใส่ใบอีตูครับนี่ใบอีตูหรือว่าใบแมงลักนี่แหละ
มันตาย
เพิ่มความหอมของใบอีตูนี่หอมหอม สุกใหม่ๆร้อนๆเลยครับ ก่อนอื่น มาตักกินตักชิม ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ ชิ้นปลาทู ชิ้นฟัก นี่ ใบอีตู ชิ้นฟัก ออเดิร์ฟออเดิร์ฟจะแซ่บขนาดไหน ว้าว เอาน้ำร้อนๆมาสด รสชาติแซ่บนัวแซ่บนัว หรือเปล่า กับข้าวมื้อนี้ครับ มากินมาชิมก่อนเลย ชิ้นปลาทู พระเอกของแกงฝักมื้อนี้คือชิ้นปลาทูเนาะนี่พร้อมกับติดใบอีตูมานำนี่ กินหอมๆร้อนๆเด้อเสร็จใหม่ๆ แต่รสหวานของ ฟักครับนี่ฟักกำลังอ่อนๆเนี่ย มีรสหวานๆ เพิ่มเติมขึ้นมาเลยเนี่ย ของสดๆเนาะเก็บมาสดๆครับ โอ้กระหน่ำร้อนๆเนี่ย มาเอาชิ้นฟักสิชิ้นฟัก ฟักอ่อนๆร้อนๆ แซ่บ ชวนหิวชวนกินเลยครับนี่ ใบอีตู่เด้ ใบอีตู่ ใบอีตู่หรือใบแมงลักเนี่ย กลิ่นหอมมากๆ เลย ใส่แกงเนี่ย เข้ากันมากๆ ของชอบเลยอะ โอ้ จัดจ้านนัวๆ เลยครับนี่ ขนาดกินแค่ออเดิร์ฟเนาะ ว้า แต่ว่ากินจัดเต็มนี่ ซาวเข่านี่ แซ่บจวดๆ กินเบิดหม้อแน่มื้อนี้ครับ โอ้ แต่เคยไปทำงานอยู่ในเมืองเนาะ หากินเมนูแบบนี้บ่มีเนาะ เพราะว่าข้าวกงข้าวแกง ข้าวกงข้าวแกงที่เขาทำกันขายเนี่ย เขาจะมีความหวาน มีอะไรเยอะเกินไปเนาะ เนี่ย กับข้าวเมนูบ้านๆ เนี่ย สุดยอดมาก แต่ก่อนผมก็เคยไปทำงานแต่เด็กแต่น้อยเนาะ ตั้งแต่อายุ 17 ปี ช่วงนั้นก็เรียนอยู่ ม.5 เนาะ ก็ไปทำงานอยู่สมุทรปราการนะครับ ไปหารายได้เสริมเนาะ เพราะทางบ้านอยู่บ้านก็บ่มีรายได้ได้พอเพียงน่ะ พอจะไปแล้วก็เห็นชีวิตในเมืองเนาะ เหมือนหนุ่มโรงงานสาวโรงงานนี่ครับ ก็ไปทำปิดเทอมประมาณสักเดือนครึ่งแหละ เพราะว่าเขาปิดเทอมฤดูร้อนเนาะ ช่วงนู้นเนาะ ก็อยากหาเงินมาช่วยเหลือครอบครัวเนาะ ก็เลยไปทำ ก็เลยได้เห็นประสบการณ์ ก็เลยคิดถึงกับข้าวแนวเป็นอยู่บ้านๆ เฮาเนี่ยครับ ไปอยู่ในเมืองนี่ เขาก็ทำขาย ทำอะไรแบบอาหารเจ๊กเนาะ ทำขายแบบตลาดนี่เนี่ย แต่รสชาติมันบ่แซ่บนัวคือบ้านเฮาเนาะ ไปที่ไหนก็อยากกลับมากินกับข้าวบ้านๆ แบบนี้แหละครับนี่ แซ่บนัว แซ่บนัว จัดจ้านขนาด อันนี้บ่ได้โม้เด้อครับนี่ เล่าให้ฟัง อันนี้แค่ออเดิร์ฟ จัดๆ จานๆ แบบบ้านๆ ชนบทเฮาเนี่ย จิบ่ได้หรูหรา สีสันจะบ่แจ่มใส เครื่องปรุงอาจจะบ่เยอะแยะ แต่ใส่เครื่องปรุงตามแบบบ้านๆ เฮามักกินนี่แหละ กินมื้อไหนก็แซ่บมื้อนั้นครับผม มาเด้อ มาเด้อ อย่าลืมบ้านนา บ้านชนบท อีสานหรือบ้านนอกบ้านนาเฮาครับ กลับมากินแซ่บๆ นำกันครับมื้อนี้